เธอคือเทวดาเทวดา
โอ้ยนี่มาแล้วนี่น้องคนนี้นะชื่อกระแตนะตัวอะไรไม่รู้หน้าแหลมเจี๊ยบนี่เจี๊ยบบอกให้นะสุดยอด
พอเลยพอเลยพอเลยพอ
เฮ้ยไม่นะเสี่ยกวง มันผิดนะเสี่ยกวงมันผิดศีลธรรม
โทษนะครับผิดศีลธรรมข้อไหนไม่ทราบ นี่ถ้ามันผิดเนี่ยนะตำรวจก็จับไปนานแล้ว
ก็เสี่ยกวงกับโกตันเป็นผู้ใหญ่อะก็น่าจะเป็นตัวอย่างสิ
เป็นนะแต่เป็นในทางที่ไม่ดีไง
โอ้ยไม่ถอดสักทีเปลี่ยนห้องดีกว่านี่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 ห้องนี้ดีกว่า นี่ห้องนี้ต่ำกว่า14ล้วนๆ
โอ้ยไม่นะ
มาแววมาแวว
มาแววแปลว่าถอดเดี๋ยวนี้เลย
ถอดเลยถอดเลย
ถอดเลยถอดเลยไม่น่าคุ้นๆวะ
เฮ้ย
ไอ้น้อง
หนูนี่หว่า
น้องหนู
เดี๋ยวนี่น้องหนูขอเพิ่มหน้าหน่อยได้ไหมขอให้มันกว่านี้หน่อย
ไอ้อยู่นี่ไงอยู่นี่ไง ไอ้น้องหนู
ถ้าจะคุยกับน้องหนูต้องไปเข้าแคมฟ็อกมาก่อนถึงจะคุยด้วย ทุกคนอยากดูท่าเต้นของแปดกวงไหม อยากดูท่าเต้นของโกตันไหม อยากดูน้องหนูถอดไหม น้องหนูจะถอดแล้วนะ
นี่ เด็กมันถอดถุงเท้าหวาดเสียวตรงไหนวะ
แต่ถ้าเกิดคราวหน้าแปะกวงกับแปะตันยังไม่เลิกเล่นแคมฟ็อก น้องหนูจะถอดจริงๆแบบที่แปะกวงกับแปะตันทำ เข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
โหย เฮ้ยเดี๋ยวโมทนา นี่ฝีมือนายใช่ไหมเนี่ย
เปล่า ก็แค่ดลใจเพชรให้คิดอะไรแสบๆคันๆเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองไม่ได้บอกไว้ทำยังไงแต่ว่า คนเข้ามาทางนี้กันน่ะ
อ๋อ มาดีนะ
โด มันนั่งทำหน้าเป็นหมาหงอยไปได้สำนึกผิดละเสียสมองกวาง เนี่ยอ้วนก็ไม่อยากจะเล่นเลยแคมฟงแคมแฟกอะไรเนี่ยเพราะมึงคนเดียวแท้ๆเลยมาชวนอ้วนเล่นอย่างเงี้ยโอ้ยมาขืนใจอ้วนเล่นขนาดเนี้ย
งงงี้กูเล่นคนเดียวไม่ชวนมึงชาวบ้านก็จะไม่รู้เรื่องหรอกเพราะมึงนั่นแหละตัวเดียวเลย
ผู้ใหญ่พวกนี้ผมเห็นแล้วผมเหนื่อยใจครับพี่เป็นผู้ใหญ่ซะเปล่านะแทนที่จะห้ามปรามไม่มี ชาวบ้านที่นี่ก็เหมือนกันพอรู้เข้าก็แทนที่จะให้สติเตือนสติกันเปล่าเลยนี่ร่วมมือรวมหัวเล่นกันซะงั้น สังคมนี่นะแบบว้า
นี่ <coughs> มันก็เรื่องธรรมดาถ้าหากมันราบเรียบเกินไปเนี่ยที่นี่เขาก็ไม่เรียกว่าเมืองมนุษย์นะสิจริงนะ
แต่รู้สึกว่าเรื่องนี้ นายจะเป็นคนเริ่มต้นนะพีมะ
แล้วไงมีใครจับได้ไหมไม่มี <laughs> เดี๋ยวนะ แล้วอย่าไปบอกคุณพลอยใสล่ะแล้วนายอย่าลืมนะถ้าหากว่านายพูดอะไรไปเนี่ย เมฆหมอกแห่งความเข้าใจผิดเนี่ยมันก็จะโดนบันดาลให้คุณพลอยใสเนี่ยไม่เชื่อนายอยู่ดีอย่าพูดนะจ๊ะ
ฉันถึงไม่พูดไง
ดีมาก
คุณพีมะ
มาละจ๋า
ที่หลังอย่าทำตัวทุเรศทุเรศแบบนี้อีก
โอ้ คุณพลอยใส ทำไมทำกับเขาเงี้ย
สาธุไม่พูด ก็เลยให้เราพูดแทนไง พีมะพีมะแล้วคงจะรู้นะว่าเราไม่ได้ใจดีเหมือนกับสาธุด้วย สองคนนั้นน่ะ ยังไม่รู้อีกเหรอว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยเพราะใคร
มันมีแมงหวี่มาเข้าหูโอ้ยนี่ให้มันหลับ มา นี่นะ
ครับ
รู้สึกว่าเป็นเพราะมึงตัวเดียวนี่ตัวนี้อับอายขายหน้าลูกหลานหมดแล้ว
อ่ะเอาทิชชู่ไปซับก่อนแล้ว
ผมยังไม่ปวดอึตอนนี้
อ๋อไม่เป็นไรไว้ซับเลือด มาซับให้ มึงใช่ไหม มึงใช่ไหม
นับวัน สังคมเรายิ่งแข็งกระด้างนะครับ ไม่สนใจซึ่งกันและกันไม่ได้คำนึงถึงว่าคนอื่นจะเดือดร้อนหรือเปล่า ทำให้มีปัญหาเกิดมาเยอะแยะทั้งบาดหมางกันทั้งเห็นแก่ตัว
แล้วก็สร้างความเสื่อมให้สังคมโดยที่ไม่รู้ตัว
ฉะนั้น สังคมทุเลาปัญหาได้แค่หันหน้าเข้าหากันเตือนสติซึ่งกันและกันเพื่อสร้างสังคมดี สาธุ
วิชา แล้วนี่ก็มา
มาเลยนะลุงโมมาเร็วๆเลยนี่ลุงโมต้องเคลียร์เรื่องนี้เดี๋ยวนี้
ทำไมว่าทำไมมีปัญหาอะไรอีกเนี่ยสำรวมอ้อยฉันขอโทษแกไปแล้วนะเว้ย
อ้าวแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าฉันจะให้ไอ้สำลีไปคบกับไอ้โมอะไรนั่นนี่นา
ได้เลยไม่มีปัญหาจัด
ว่าไงพี่อะไรใคร
เดี๋ยวแกเอาไปข้างนอกนะไปซื้อเหล็กกับไม้มาเสริมคานให้แน่นหนาเลยเดี๋ยวจะเอาไอ้สำรวจสำลีเนี่ยไปไว้ข้างบนปล่อยให้มันแห้งเหี่ยวตายซะ
โอ้ยซื้อสีทองด้วย
ก็ดี
โอ้ยพูดอย่างนี้อยากให้ไอ้สำลีใจแตกหรือไง
ทำไมล่ะไปทำไม
ก็ปกติดีนี่
อ้าว แล้วที่เขาเถียงกันเรื่องลุงโมอะ ฮะ
เรื่องของวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ค่อยจัดการ จะบอกให้นะ ไม่มีอะไรเป็นคำตอบสุดท้ายยายเพี้ยน วันนี้ไม่สมหวัง แต่ว่าพรุ่งนี้ ไม่แน่
เอาแล้ว หมายความว่า
นี่ ไอ้บอยโก้คุยกับยุงกับลมอยู่นั่นแหละมาช่วยกันเร็วมา
โอ้ยนี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่ากัดโอ้ย
เธอคือเทวดา เทวดา เทวดาคือเธอ